ฉลองพระองค์พระราชนิยม นางฟ้าพระราชินี การที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงมีพระราชกรณียกิจเป็นประจำในช่วงนี้ ก็ทำให้เราได้ชื่นชมพระบารมีบ่อยครั้งขึ้น นอกจากนี้เรายังได้มีโอกาสศึกษาถึงวัฒนธรรม ในภูมิปัญญาของผ้าทอ ที่ถูกนำมาตัดเย็บเป็นฉลองพระองค์พระราชนิยมสีสันต่างๆ ซึ่งต้องบอกเลยว่าทุกชุดของฉลองพระองค์นั้น มีความวิจิตรบรรจง และแฝงไปด้วยความหมาย และคุณค่าของภูมิปัญญาของคนในสมัยก่อน ในคลิปนี้เราจะไปชื่นชมความงามด้วยกันค่ะ สีสันของฉลองพระองค์ พระราชนิยม ที่ขับพระชวีของพระองค์ให้ออร่านั้นนะคะ ถ้าเป็นฝรั่งเขาจะเรียกว่าสีพาสเทลค่ะ สีพาสเทลคือสีที่มีส่วนผสมของสีขาว ทำให้สีเดิมนั้นจางลง เป็นสีที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะเด็กสาวที่กำลังอยู่ในวัยรุ่น เพราะสีของพาสเทลมีความบางเบา นุ่มนวล เหมาะกับสาวๆ ที่ชอบแต่งตัวในสไตล์เรียบหรู สีพาสเทลถูกผสมผสานให้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของคนเรา ไม่ว่าจะเป็นการเลือกสีของเสื้อผ้า การตกแต่งห้องนอน การตกแต่งบ้าน การผลิตเครื่องสำอาง
ช่องวังหลวง
ในด้านของจิตใจแล้วนะคะ สีพาสเทลส่งผลต่ออารมณ์และจิตใจของผู้พบเห็น สามารถสร้างความรู้สึกคิดบวก หรือ positive thinking ความรู้สึกเป็นมิตรต่อคนรอบข้าง มองแล้วสบายตา ทำให้รู้สึกผ่อนคลาย ไม่เร่งเร้าอารมณ์ ฉะนั้นการออกแบบหรือการแต่งกาย หากต้องการสร้างความรู้สึกสดใสและสร้างพลังบวก ควรจะนำสีพาสเทลเข้ามามีส่วนร่วมด้วยค่ะ สำหรับฉลองพระองค์ของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีแล้ว โดยส่วนตัวแอดมินมองว่าพระชวีหรือสีผิวของพระองค์ที่มีความออร่า ขาวแบบสาวไทยเชื้อสายจีนนั้น เหมาะเป็นอย่างยิ่งกับสีฉลองพระองค์พาสเทล ผนวกกับสไตล์ การแต่งพระพักตร์ที่คุมโทนสีอ่อน ยิ่งทำให้ประกายความออร่ายิ่งเจิดจรัสค่ะ สำหรับผ้าทอของไทยเองนะคะ โดยทั่วไปแล้วจะไม่ได้เรียกสีอ่อนๆแบบนี้ว่าสีพาสเทลค่ะ การเรียกขานชื่อสีผ้าทอของไทยเรานะคะ มีความละเอียดอ่อนมากๆ เราเรียกว่าสีไทยโทนค่ะ ซึ่งสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยก่อน เห็นได้จากงานจิตรกรรมของไทยที่มีสีสันที่สวยงาม แม้จะผ่านกาลเวลามานับร้อยปีแล้ว สีของภาพจิตรกรรมฝาผนังก็ยังคงงดงามไม่เสื่อมคลายค่ะ สีไทยโทนเกิดจากเรื่องราวที่ถูกบันทึกลงในวรรณกรรม
ช่องวังหลวง
บทประพันธ์ วัฒนธรรม และความเชื่อในสมัยก่อน รวมถึงภูมิปัญญาของช่างศิลป์ของไทยที่สรรหาสีจากธรรมชาติ นำมาสกัด คัดแยกสี และบรรจงผสมกันเพื่อให้ได้สีที่มีเสน่ห์และมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ซึ่งในอดีตนั้นกลุ่มสีของไทยที่ปรากฏในงานจิตรกรรม มีแม่สีถึงห้าสี รวมเรียกหมู่สีนี้ว่า กลุ่มสีเบญจรงค์ค่ะ ประกอบไปด้วยสีดำ สีขาว สีแดง สีเหลือง และสีคราม แต่ละสีสามารถนำมาผสมให้ได้สีสันที่สวยงามได้เพิ่มขึ้นอีกสิบสี ซึ่งเราสามารถพบเห็นได้ตามงานศิลปะแบบไทย เช่นงานภาพจิตรกรรมฝาผนัง งานศิลป์ของช่างสิบหมู่ ปัจจุบันสีไทยโทนมีถึง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เฉด และยังมีชื่อเรียกที่น่าสนใจไม่น้อย โดยชื่อของสีไทยโทนนั้นนะคะ ส่วนใหญ่จะมาจากธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นการปรุงสกัดจากวัสดุธรรมชาติอย่างเปลือกไม้ แร่ธาตุ พืช หรือเกิดจากการเทียบสีกับธรรมชาติ เพื่อให้คนจินตนาการและนึกภาพได้ออก ส่วนใหญ่นำไปเทียบกับต้นไม้ไทย ดอกไม้ไทย หรือวัตถุไทยค่ะ
ช่องวังหลวง
ฉลองพระองค์ชุดไทยพระราชนิยม ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นแบบชุดไทยอมรินทร์ ผ้าไหมพื้นเรียบ พระภูษาผ้ายก จะมีฉลองพระองค์หลาย สีไทยโทนด้วยกัน อย่างสีหงดินก็จะเป็นสีชมพูผสมม่วงอ่อน งดงามมากค่ะ สีมุกสุกซึ่งจะอยู่ในโทนของสีทอง สีเบจ หรือสีหงสบาท จะเป็นสีชมพูอ่อนหวานๆค่ะ ซึ่งสีเหล่านี้ในส่วนตัวของแอดมินเองนะคะ ก็มีความรู้สึกว่า สีชมพูอ่อนๆ เหมาะกับพระจริยวัตรของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีมากๆเลยแหละค่ะ นอกจากนี้ยังมีสีนวล ซึ่งเป็นสีที่ใกล้เคียงกับสีทองและสีเบจค่ะ มีสีขาวกระบัง ซึ่งกระบังนั้นนะคะ ก็เป็นเครื่องเขียนสีขาว เป็นสีที่ทำจากดินขาว เป็นสีที่มีน้ำหนักมาก นำมาแช่น้ำแล้วกรองให้สะอาด นำไปเกรอะจนแห้ง ป่นให้ละเอียดมากๆ แล้วนำไปผสมกาวทาได้ สีขาวกระบังเป็นสีขาวหม่นอมเทาเล็กน้อยค่ะ นอกจากนั้นก็ยังมีสีขี้นกการะเวก ซึ่งเป็นสีฟ้าอ่อนอมเขียวใสๆด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะยังทรงเลือกใช้พระภูษาผ้ายกไทยโทนที่เป็นสีเดียวกันกับผ้าไหมฉลองพระองค์ท่อนบน
ช่องวังหลวง
อย่างลายเกล็ดพิมเสน ซึ่งเป็นลายโบราณที่มีความสวย ทอเป็นลายอยู่บริเวณท้องผ้า ลักษณะลวดลายเป็นรูปสี่เหลี่ยมขนาดเล็ก และผลึกรูปเพชรเจียระไน เป็นกลุ่มลายเรขาคณิต พระภูษาผ้าไหมปักซอยไหมน้อย ลายรวงข้าว ลายดอกมะลิ ลายพวงแก้ว ลายดอกพิกุลสมเด็จ ลายดอกดาวเรืองถมเกสร นอกจากเราจะได้เห็นฉลองพระองค์ที่เป็นเสื้อ และผ้าไหมพระภูษาผ้ายกแล้ว เรายังได้เห็นสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงกระเป๋าทรงถือผ้าไหมลายต่างๆ ที่ทรงนำผ้าไหมที่เหลือจากการตัดฉลองพระองค์ มาทรงออกแบบเพื่อทรงใช้สอยในแต่ละวาระโอกาส เพื่อเป็นการลดสิ่งของที่เหลือจากการตัดฉลองพระองค์ เป็นการจัดการสิ่งของเหลือใช้ให้มีประสิท ภาพมากยิ่งขึ้น โดยวิธีการใช้ทักษะด้านการออกแบบทางศิลปะ มาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด
ช่องวังหลวง
ฉลองพระองค์พระราชนิยมที่ทรงสืบสานรักษาและต่อยอด ด้วยพระภูษาในสีสันของไทยโทนทำให้ฉลองพระองค์ในทุกครั้งที่ทรงสวม ไม่ซ้ำกันสักสี เพราะไทยโทนมีทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบแปด สีสันด้วยกันค่ะ ซึ่งทำให้ภูมิปัญญาของผ้าไทยของคนไทยไม่สูญหายไปไหน เพราะเรามีนางฟ้าพระราชินี ที่ทรงเป็นดั่งพรีเซนเตอร์กิตติมศักดิ์ในการส่งเสริมและสนับสนุนภูมิปัญญาผ้าไทยของเรา ให้คงอยู่อย่างยั่งยืนค่ะ